สวัสดีท่านผู้ชมมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับข่าวอัปเดตวันนี้เป็นข่าวของฟุตบอลทีมชาติไทย ที่ได้จับฉลากแบ่งสายในการแข่งขันฟุตบอล AFF SUZUKI CUP 2020 และก็มีเรื่องภูมิใจของผู้เล่นไทยในเวที ACL นะครับก็คือฉัตรชัย บุตรพรหม และอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องการลุ้นแชมป์ของธีราทรที่ดูเหมือนจะยากขึ้นเรื่อยๆ กับการลุ้นแชมป์เจลีกในปีนี้นะครับไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยก็แล้วกันนะครับ วันที่ 21 กันยายน 2564 ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน ได้ทำการจับสลากแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF SUZUKI CUP 2020 ในรูปแบบออนไลน์นะครับ การแข่งขันครั้งนี้มี 9 ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ขณะที่ 2 ทีมอันดับต่ำสุดอย่างบรูไนและติมอร์เลสเต จะต้องมาแข่งขันในรอบคัดเลือกก่อนนะครับเพื่อหาผู้ชนะเข้ารอบสุดท้ายเป็นทีมที่ 10 ผลการจับสลากแบ่งกลุ่มในครั้งนี้นะครับ กลุ่ม A ก็จะมีไทย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และทีมที่ชนะในรอบคัดเลือกระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเตนะครับ กลุ่ม B นะครับก็เป็นเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และสปปลาวนะครับ สำหรับศึกฟุตบอล AFF SUZUKI CUP 2020 จะเปิดฉากแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกทีมชาติไทยจะพบกับผู้ชนะในรอบคัดเลือกระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเต ในวันที่ 5 ธันวาคม ก็มาลุ้นกันว่าทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า เพราะว่าในปีก่อนก็แพ้ตกรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ข่าวต่อมาก็เป็นเรื่อง AFC ประกาศ 11 แข้งยอดเยี่ยมในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ในศึก ACL 2021 ที่ผ่านมานะครับ โดยมีเจ้าบอยฉัตรชัย บุตรพรหมติดโผ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยนะครับ หลังจากที่ฉัตรชัยในด่านของ BG ปทุมที่โชว์ฟอร์มโหดเซฟไปถึง 10 ครั้งในนัดที่บุกไปพ่ายจุดโทษ ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ 2-4 ในเวลา 120 นาที แถมยังติด 5 แข้งยอดเยี่ยมของสายตะวันออกอีกด้วยนะครับฉัตรชัย บุตรพรหมไม่ธรรมดานะครับ 11 แข้งยอดเยี่ยมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายมาในแผนการเล่น 4-4-2 นะครับ โดยมีผู้รักษาประตูเป็นฉัตรชัย บุตรพรหม จากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดสำหรับ 5 แข้งที่ดีที่สุดในสายตะวันออกก็ประกอบไปด้วย 1 ก็เป็นยาคุบชเวียโชก จากนาโกย่าแกมปัสที่ได้คะแนนไปถึง 9.1 คะแนนนะครับ คมนะครับคนนี้ คนที่ 2 ก็เป็นเซซินฮาจากแตกู FC ที่มี 9.0 คะแนน คนที่ 3 ก็เป็นซึงโฮเพกจากชุนบุกที่มี 8.7 คะแนน ส่วนคนที่ 4 ครับเป็นฉัตรชัย บุตรพรหมนะครับจาก BG ปทุมยูไนเต็ดที่มี 8.7 คะแนนนะครับ และคนที่ 5 นะครับก็เป็นลียองจากชุนบุกที่มี 7.9 คะแนนนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของฟุตบอลเจลีกที่ลุ้นแชมป์กันมันเหลือเกินนะครับเหลือการแข่งขันเพียงแค่ 9 นัดก็จะรู้ว่าฤดูกาลนี้ใครจะเป็นแชมป์จากผลงานการลงสนามนัดที่ผ่านมาของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่บุกไปพ่ายนาโกย่าแกมปัสทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ของอุ้มธีราทรตามหลังจากฝูงคาวาซากิฟอนตาเล่ถึง 4 แต้มแถมลงเล่นมากกว่า 1 เกม 9 เกมที่เหลือนอกจากจะรักษาคุณภาพการเล่นแล้วก็ยังต้องลุ้นให้คาวาซากิฟอนตาเล่สะดุดหรือพลาดเลยนะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ในเส้นทางที่เหลืออยู่ยากนะครับยากโดยสถานภาพของมารินอสในตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในห้วงเวลาของการลุ้นแบบสุดๆเพราะตามหลังถึง 4 แต้มแข่งขันมากกว่า 1 เกม หากว่าโปรแกรมใน 3 นัดของคาวาซากิฟอนตาเล่ไม่สะดุดเลยแต้มก็จะห่างจากมารินอสไปโดยอัตโนมัติถึง 7 แต้มนะครับหรือมีโอกาสมากกว่านั้นหากมารินอสไปพลาดท่าแพ้กับเพื่อนร่วมเมืองอย่างโยโกฮาม่า FC ก็จะแต้มห่างถึง 7 แต้มนะครับ แต่ถ้าหากฟอนตาเล่สะดุดก็จะกลับมาลุ้นแชมป์แบบสนุกเหมือนเดิมนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามารินอสจะเข้าถึงแชมป์สมัยที่ 2 ได้หรือเปล่าและธีราทรเองก็จะได้แชมป์สมัยที่ 2 ได้หรือเปล่า ก็ต้องแช่งให้ฟอนตาเล่พลาดด้วยนะครับถึงแม้จะมีโอกาสน้อยที่ฟอนตาเล่จะพลาด ยากเสียเหลือเกินนะครับก็เชียร์กันต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตในวันนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ